คลิปนี้ไม่เหมาะสมหรือไม่ได้ความรู้พอก็ต้องขออภัยแต่อย่าเพิ่งกดกันนะจ๊ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยวจะอดดูกันนะจ๊ะ
สวัสดีครับมาพบกับเฮงเฮงเฮงนะครับ อยู่ที่เกมค่าหัวของกัปตันครับในค่าย PG ครับผม มาดูกันเลยครับ เริ่มต้นที่ bet ซะ 40ก่อนแล้วกันไปสวยลงมาแจ่มๆเลยนะ ไม่เท่าไหร่ ไปกันต่อรู้เรื่องต่อเนื่องมายังไง สวยๆหน่อย ไม่สวยเท่าไหร่โหยไปกันต่อเลย ยังไง ขอแบบแจ่มจัดมาพิจิตรอะได้ไหม ยังไง มาหน่อยหน่อยเดียวจริงๆหน่อยเดียวจริงๆ ขยับไป120เลยให้รู้เรื่องหน่อยสวยงามลงมา ไปกันต่อไปกันต่อรู้เรื่อง300ดอกนี้สวย ขอเป็นแจมอีกสวยงาม180ยังไงต่อโอ้โห ดอกนี้รู้เรื่อง500อยู่ไปงานไปต่อเรื่อยๆไปกันเลยเบ็ดละ200ไปเลยรู้ส่วนกันไปหน่อย ยังไงเอาหน่อยสิเอาหน่อยสิ ยังไง ยังไง ยังเงียบเหงาอยู่ สวยงาม100ไม่ต่อเนื่อง ไปกันต่อยังไงสองแถวดอกนี้70รู้เรื่องตัวเคต่อเนื่องมา ไม่ต่อเนื่องอีกแล้ว ไป เรื่อยๆต้องใจเย็นครับเอายังไงยังไง เฟีเจอร์ตัวเดียวเท่านั้นรู้เรื่องแถมไหมอีกตัวหนึ่งไหม ยังไงไม่แถมไม่เป็นไร นี่อย่างนี้ก็เอามาดูกันว่าหมุนฟรี10 ทีจะเข้าเท่าไหร่ครับผมดูกันเลยไปกัน มาทีแรกว่าไง ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่เอ้ยเอาดีสิเอาหน่อยเอาหน่อยลงมา สวยงามเต็มข้อดอกนี้ 8,000 โอ้โหรู้เรื่องรู้เรื่อง ยังไม่หยุดแค่นี้ยังไหลต่อเรื่อยๆโอ้โหเท่าไหร่ครับเปิดนี้ เงินรางวัล โอ้โหดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตโอ้โหสั่งเครื่องครับอย่างนี้เงินรางวัลเมกะแน่นอน 9,000 9,600 โอ้โหสั่งเครื่องกระเบื้องนอนครับแบบนี้โอ้โหไปดูต่อเลย มา มาอีกมาไหม ยังไงครับอย่างนี้ยังไงลงมา ไม่ต่อเนื่องไม่เป็นไรครับได้มาขนาดนี้แล้ว โอ้โห ยังไงยังไงลงมาสวยๆอีก รู้เรื่อง 3,000 อีกแล้วโอ้โห ยังไงสวยงามต่อเนื่องไปรัวๆโอ้โหแจ่มจัดมาพิจิตรแบบนี้โอ้โหเงินรางวัล ก้อนโตอีกแล้ว 4,000 โอ้โห บอกได้คำเดียวครับแจ่มจันทร์วิจิตรโอ้โห รางวัลรวมเท่าไหร่เปิดนี้14,000โอ้โหสวยครับพี่สวย บอกได้คำเดียวเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วแน่นอนครับแบบนี้โอ้โห เกมนี้อย่างดีมากครับบอกได้คำเดียวเฟี้ยวฟ้าวครับโอเคครับ นะพอแค่นี้ฝากไลค์กดติดตามเฮงเฮงเฮงกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม